ไอเอามาเอามาแล้วว่ะมาว่ะ
มาดูวิวก่อนแต่ดูทรงแล้วพวกเมืองใหญ่น่าจะแย่งกันลงเดือด
เออ แต่เดี๋ยวดูแล้วน่าจะน่าจะสไน กันค่อนข้างเยอะอยู่
เออเออมีอยู่คนหนึ่งแบบเข้มๆหน่อยผมว่าขึ้นได้ Master ไม่ยากหรอก
อืม
ทีมเวิร์กเราพอได้ที่เหลือก็แบบอีกสักคนหนึ่งมา
อืม
trade หาคน trade มันต้องสามสามมาเล่นกับวุฒมันจะเป็นสองสามมันในนี่
อืม
วุฒมันชอบเติมมายิงปืนนะดิ
อืมอืม กูก็บอกว่ามึงมึงมึงไม่เติมก่อนยิก่อนเล่นได้ไหมคือแบบมึงเล่นจบแล้วมึงไปเติมอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ไอ้วุฒเขาเล่นแบบไอ้นี่ไงแบบเขาเรียกว่าเล่นเพื่อสุขภาพ
อ่า
ไม่เล่นเพื่อสุขภาพอย่างเรานี่คือเล่นเพื่อพัฒนา
เออ
มันก็อย่างนั้นแหละมันไม่ได้เล่นจริงจัง
แต่ถ้าพูดว่าโอ้โหเฮีย Diamond สองเลยเหรอมึงก็ทำสามแปดเฮ้ย มันขึ้นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ my god
เอ้ย อุ้ย แปลกๆแล้ว
หุ้ย ไอ้ก๊อตมึงดูแชมป์ดิก๊อตโอ้ my god
โอ้ my god
โอ้โห
แดงแพทเลเวน
เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมไปเลยว่า Master มันไม่มีล็อบบี้ Master นี่หว่าลืมเลย
เออ
มันเป็นล็อบบี้แบบไอ้นี่เลย
พีเดเลยนี่ว่า โอ้ยเฮียเจอ
Diamond เลย
เชียร์ละ แม่
Diamond พี เด Master รวมกันหมด โอ้ my god
อ่า
ว่าแล้วทำไมข้างบนมันหนาวเป็นอย่างนี้เอง
กู
ใจคอไม่ค่อยดี
กลัวเฮียวุฒิให้ให้วุฒิโดนนะให้วุฒิเจอนะไอ้วุฒิแม่งแม่งแบบ
หยีครับหรือก็ต้องหยี
ไอ้วุฒิสั่นนะเออวุฒิอีเลยจ้า เจอเจอพวกหนาวหนาวเยอะไง
เฮ้ยคนน้อยคนน้อย
เออคนน้อย
สงสัยซีซั่นหน้าหางมันจะแรง
ใช่
ข้างบนมันหนาวอะดิ
เออข้างบนแม่งหนาวจัดเลยดิ
แต่ว่าจริงขึ้นมาไม่ยากนะจริงๆแล้วเราเล่นกันนะก็ชิลมากเลยสบายสบายเลย
อืม มันไม่เหมือนซีสปีที่แล้วสปีที่แล้วยาก
อืมเนี่ยผมผมไม่ไหวจริง
โอ้สปีที่แล้วนี่คือไม่ได้ขึ้นโหขึ้นแพทมานี่คือมึงไม่ต้องเล่นแล้วอ่ะเออแพทก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
แพทก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ เล่นแล้วมันไม่มันไม่สนุกเลยพี่นี่มันเล่นแล้วมันมันอะ
โอ้
เติร์ก็มันจังนี่แหละ
ยิงกันตรงนั้น
Apex Legends ที่สนุกอะ
ตรงนี้มีคนฟาร์มไปแล้ว กูเดินมึนๆไปเลยแล้วกันนะกูไปคว้าของด้วยคว้ากระเป๋า
แล้วบางชิ้นเข้าไป Master ยังเนี่ย
ไปแล้วมั้งเห็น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 ลงคลิปล่าสุดอยู่
อ๋อตัวแบบว่า
เห็นเห็น
dominate ประมาณนี้ต้องมีคำว่า dominate
เออ เออ
dominate master lobby สี่ เค แล้วก็มีคอนควายและมีบางยิ้มอยู่
เออเออ เออ
จะเป็นอย่างนี้จริงๆพี่ไอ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 วงการเนี่ย วงการนี้ถ้าไม่ สี่ เค ดังยาก
Barrel stabilizer
จริงเหรอ
จริงใช่
here. Level three.
ไม่เหมือนเป็นเหรียญทองเหมือนพวกนักวิ่งอะต้องมี
โอ้โห คนคน
ที่เป็นให้ไว เป็นให้ไว นี่อะ ยังไงอะ
Extended light mag here.
ดูแลจ้า
Level three.
เพื่อนเราไปเก็บของอยู่นะพี่ระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลกูมากไกลกูมากแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่วิ่งหนีมาดิพี่ วิ่งเลยวิ่งเลยผมอย่างเงี้ยวิ่งหนีเลยมารวมเพื่อนก่อน เพื่อนมันมาเอาของ แล้วค่อยขยับใหม่เรียกว่า reset
กลาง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 เลยวัยรุ่น
มันอยู่ไหนอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
อืมอืมกลางๆเลยกลางๆเลย มันน่าจะได้ยินเสียงพี่มันน่าจะไปแล้วแหละแบบว่าอารมณ์แบบตีนสองตีนอ่ะ
เออ ต้องระวังนะนี่มันคงจะคมกันหมดแล้วล่ะคงไม่มีใครมายิงว่าวใส่เราละ
อืม ใช่ มันก็คงแบบระวังเราเหมือนกันนะพูดถึงมันก็ไม่รู้ไงว่าเป็นใครบ้าง
เออระวังผมไม่เอาหรอกถ้ามันไม่ใช่สแกนเนอร์
เออ เออ เมื่อกี้น่าจะน่าจะ
นี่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 เห็นนะ
เออเออวิ่งมาวิ่ง
เอาเลยป่ะ ไม่โดนเลยแม่ทางแม็กไอ้เหี้ย ได้จัดตามอะไรมานะ กอดแดงเลยพี่
แม่งก่อแดงแพทเลยเหรอ
ยิงให้มาในเวน
เฮ้ย โหแล้วยิงยิงกูขาวกูก็หนีดิ
ไปหาไปรีกู้เพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไกลมากผมรอเพื่อน ตรงเพื่อนมีตัวเพื่อนว่า one red armor bro
บนเลย
มันโดนแล้วนี่ มาไคลี่ด้วย
เฮ้ยอย่าขึ้นไปขึ้นไปมันมีคนบนชั้นสาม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 
ที่สามอ่ะ
สามชั้นสามชั้นสามอยู่ชั้นสาม
มันเพื่อนมันอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่ไกลหมดเลย เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วนี่ บนหลังคาสองตัว สองตัวเท่านั้น
ข้างหน้าพี่ตัวนึง
เกาะแดงเกาะแดง เนี่ย เกาะแดงหมดเลยเวน ลุมมันอยู่ข้างบนสอง มันคมจัดยิงไม่วืดเลย ดอกมาข้างล่างพี่ดอกไปข้างล่าง
โอเค
มันชุบมันชุบ the rest the rest มันดึงกัน
ทำละ
เดิน พี เค สองบอกวูบเลยผมอ่ะ มัน พี เค คู่แล้วเกาะแดงแล้วนะเฮียมันแบบเอาเรื่องจัด
โอ้โหตีเติร์ดว่ะ
ผมโดนสแกนเลยพี่เพิ่งยิงหัวพี่ยังอยู่ผมก่อนให้ผมปั๊มก่อนให้ผมปั๊มก่อน
เติร์ดมาแล้ว ทำเลยทำเลย
ให้ผมล่นไอ้เหี้ย
โอเค
เดินตาลายจริงๆเดินที ผมกลัวน้องเขาอยู่ สามผมด้วย ผมไม่ไวจัด โอ้โหแต่มันของกู ก็ผมไม่หล่นผมได้อยู่ กลัวโดนนะ ผมผมโม่งานโก
โอ้โหไปหมดแล้วเหรอ
หาตายเลยครับผมเป็นแบบดึงฟินิกไม่เสร็จเดินที่เติร์ดยิง เดินข้ามหัวแล้วแม่งที่มันโง่ที่ไป
เฮ้ยไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
ซ้ายสองมาครับ
เออ
Warning, ring movement in progress.